ผิวเราอะมีความฉ่ำมีความ glow มากขึ้น มีความแบบอิ่มเด้งอะทุกคน รู้สึกว่าผิวไม่แห้งเลยอะใครที่รู้สึกว่าผิวแห้งกร้าน เป็นตัวที่ตอบโจทย์ที่สุดจะให้ห้าปีซ้อนนะจริงๆงานผิวแบบ เลิศสแมนแตนมาก มีความ glow glow นิดนึงเพราะเขามีไฮยาด้วย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันในเรื่องของผิวผิวกันบ้างนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้กิฟได้พูดในเรื่องของผิวพรรณไปบางส่วนแล้วเนาะว่ากิฟทำอะไรมาไหมนะคะกิฟได้ฉีดผิวหรือเปล่ากิฟทำหัตถการอะไรต่างๆบ้างไหมนะคะ แต่ว่ากิฟยังไม่ได้มาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะว่าผิวของกิฟเนี่ยกิฟบำรุงอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราก็จะเน้นมาที่ผิวตัวเป็นหลักเลยเนาะเพราะว่าเรื่องของผิวอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนจะทักมาเยอะมากๆว่าทำอะไรหรือเปล่าทำไมผิวดีจังนะคะทำไมผิวแบบละเอียดจังอะไรแบบนี้เนาะเน้นการบำรุงเป็นหลักแล้วก็อาจจะมีการทานอาหารเสริมควบคู่ไปด้วยนะคะก็เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ตัวแรกกันเลยค่ะ อาหารผิวอาหารเสริมต่างๆนะคะที่กิฟเลือกใช้เลือกกินในช่วงนี้นะคะก็คือเป็นแบรนด์วีด้านะคะซึ่งตัวนี้จะมีกลูต้าแล้วก็คอลลาเจนค่ะทุกคนต้องขอบอกก่อนนะคะว่าแบรนด์วีด้าเป็นสปอนเซอร์ของกิฟในคลิปนี้นะคะกิฟเนี่ยกินของวีด้ามาตั้งแต่สมัยผอมๆมาทุกคนกินช่วงมหาวิทยาลัยตอนปีสามปีสี่มีความแบบโอ๊ยอยากผิวสวยผิวใสอยากแบบเด้งฉ่ำฟูอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นอะทานแล้วผิวเด้งมากค่ะอาหารเสริมที่กิฟไว้ใจในตอนนี้เลยนะคะจริงๆไว้ใจเขามานานแล้วทุกคนเพราะว่าแบรนด์วีด้าเนี่ยกิฟทานเขามาตั้งแต่ช่วงที่เขาเข้าเซเว่นแรกๆอ่ะกิฟทานแล้วกิฟรู้สึกว่ากิฟเห็นผลขั้นแรกคือมีความแบบอิ่มน้ำก่อนมีความแบบไม่แห้งกร้านพอวันที่สองวันที่สามวันที่สี่เริ่มมีความแบบเฮ้ยมีความฉ่ำวาวของผิวขึ้นมาเริ่มมีความ bright ของผิวเริ่มมีออร่าอะไรขึ้นมากิฟขอมาพูดถึงกลูต้าแม็กก่อนเลยนะคะวีด้ากลูต้าแม็กเนี่ยอยู่กับเซเว่นมานานมากๆเลยนะเขามีชื่อเสียงมาประมาณเจ็ดปีได้แล้วนะหลักๆนะคะกลูต้าแม็กเนี่ยจะเน้นเรื่องของผิวออร่ากระจ่างใสลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆนะคะรู้สึกว่าผิวเนี่ยดูออร่าดูเปล่งคนทักว่าเอ๊ะผิวใสขึ้นนะผิวสวยขึ้นอีกอย่างนะเขาช่วยลดการอักเสบของสิวได้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากผิวขาวกระจ่างใสสามารถกินกลูต้าแม็กตัวนี้ได้เลยแต่ถ้าใครรู้สึกว่าฉันอยากเพิ่มความแบบคอลลาเจนอิ่มเด้งให้กับผิวขึ้นไปทานคู่กันคือจะทั้งขาวกระจ่างใสลดจุดด่างดำแล้วก็ยังให้แบบผิวเด้งเนียนด้วยกิบกินคู่กันแบบนี้เลยนะคะประมาณสองอาทิตย์แล้วรู้สึกว่าผิวเรามีความฉ่ำมีความ glow มากขึ้นมีความแบบอิ่มเด้งอะทุกคนงานผิวแบบ เลิศสแมนแตนมากถ้าเราทานอาหารเสริมอย่างเดียวแล้วเราทานอาหารไม่ครบห้าหมู่ก็ไม่เป็นผลนะจ๊ะต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วทานอาหารเสริมไปด้วยจะทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยแข็งแรงด้วยนะคะแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนาะต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาพูดถึงคอลลาเจน คิว เท็น กันบ้างนะคะคอลลาเจน คิว เท็น เนี่ยเป็นสินค้าขายดีในวัตสันเลยนะทุกคนเขามีรางวัลการันตีเลยนะขอขยายความก่อนเลยแล้วกันเนาะวีด้าคอลลาเจน คิว เท็น เนี่ย เขาจะผลิตจากคอลลาเจนไตรเปปไทด์เป็นคอลลาเจนเปปไทด์โมเลกุลเล็กนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นทุกคน ซึ่งร่างกายของเราเนี่ยสามารถดูดซึมได้ดีนะคะ และสามารถนำไปใช้ได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นการไปใช้ทำงานเลยก็คือเห็นผลได้ชัดเจนและรวดเร็วนะคะคอลลาเจน คิว เท็น เนี่ยจะให้ความชุ่มชื้นเปล่งปลั่งสุขภาพดี ลดเลือนริ้วรอยและชะลอความเสื่อมโทรมของร่างกายนะคะ จริงๆกลูต้าตัวนี้เนี่ยก็ให้ความฉ่ำความเด้งนะ แต่ตัวนี้จะเป็นคอลลาเจนที่กิฟรู้สึกว่าคนในวัย ยี่สิบ ปลายๆเกือบ สามสิบ หรือ สามสิบ ไปแล้วเนี่ยเขามีความต้องการทางคอลลาเจนค่อนข้างมาก การกระตุ้นคอลลาเจนของคนวัยเนี้ยค่อนข้างที่จะลดลงอ่ะทุกคนพูดง่ายๆก็คือเสื่อมถอยลงอ่ะเนาะเพราะว่าเหมือนอายุมากขึ้นการผลิตคอลลาเจนก็จะไม่เหมือนแบบ ยี่สิบ ต้น สิบห้า สิบหก อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวนี้เนี่ยจะไปช่วยในเรื่องของการบำรุงคอลลาเจนกระตุ้นคอลลาเจนโดยชัดเจนเลยแล้วกิฟทานมาประมาณ สอง สัปดาห์กิฟรู้สึกผิวกิฟชุ่มชื่นขึ้น ผิวลื่นขึ้น ผิวมีความอิ่มน้ำมากขึ้น ปกติกิฟจะทานคอลลาเจนสองเม็ดนะคะแล้วก็เป็นกลูต้าหนึ่งเม็ดนะคะก่อนนอนทุกวันช่วงท้องว่างท้องว่างตอนก่อนนอนอ่ะคือมันจะได้ผลดีที่สุดทานคู่กันคือผิวสวยมากทุกคนให้ดูเลย แบบซองแบบนี้หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นส่วนแบบนี้หาซื้อได้ที่บูธส่วนตัวนี้นะคะหาซื้อได้ที่วัตสันนะจ๊ะคือเขาจะขายเป็นแพ็คสามซองส่วนในเรื่องของครีมนะคะเดี๋ยวเรามาพูดกันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าในเรื่องของครีมอาบน้ำก่อนเลยตอนแรกไม่ได้คาดหวังว่าจะพูดถึงตัวนี้เลยนะคะจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยเพิ่งเปิดใช้เนี่ยครึ่งครึ่งขวดแล้วแต่จะมีตัวหนึ่งที่กิฟใช้ไปเป็นตัวสีฟ้านะคะเป็นสูตรอิ่มน้ำผิวชุ่มชื่นซึ่งบอกเลยว่าตัวนั้นสำหรับใครที่อยากได้ผิวชุ่มชื่นอิ่มน้ำคือตัวนี้ใช้ดีมากกิฟรู้สึกว่าผิวกิฟชุ่มชื่นอิ่มน้ำมากคือกิฟไม่ได้อุทานไปเองเพราะว่าตอนนั้นนะกิฟไปโรงพยาบาลแล้วทุกคนนึกออกไหมว่าโรงพยาบาลเขาจะมีความแบบแอร์เย็นๆอ่ะเออแล้วกิฟรู้สึกว่าผิวกิฟอะมันแบบมันไม่คันเลยอะแครอทเป็นสีน้ำเงินนะคือกิฟอะให้ขวดอาไปแล้วเพราะอาจจะเอาขวดไปใช้เพราะขวดเขาสวยแบบแต่ก่อนอะเขาจะบอกว่าเออถ้าจะให้ดูว่าผิวอะเราชุ่มชื่นไม่ชุ่มชื่นกรีดผิวตัวเองแบบเนี้ยดูซิว่ามันขึ้นรอยไหมซึ่งมันไม่ขึ้นรอยเลยทุกคนคือเรากิฟรู้สึกกิฟไม่คันผิวเลยรู้สึกว่าผิวไม่แห้งเลยอะกิฟก็เลยแบบว้าวมากอะแบบเฮ้ยแครอทเอาเรื่องฉันแล้วใครที่รู้สึกผิวแห้งกร้าน แครอทสีน้ำเงินแต่คือขอติติงอย่างหนึ่งรู้สึกว่ากลิ่นเขามีความแบบ แรงอะเอาไปให้แฟนดมแล้วแฟนบอกว่าก็ไม่แรงนะก็ชอบคือจะมีความกลิ่นเป็นผู้ชายนิดนึงอะทุกคนจะมีความเป็นแบบกลิ่นน้ำหอมผู้ชายมีความเป็นแบบกลิ่นแมนแมนแต่ว่ามีความฟุ้งอะเหมือนน้ำหอม luxury อะตัวนี้อาจจะไม่ได้ให้ความชุ่มชื่นเท่าตัวสีน้ำเงินนะคะแต่ว่าก็ก็ยังชุ่มชื่นอยู่ก็ถือว่าชุ่มชื่นอยู่แต่ก็ไม่ได้ชุ่มชื่นแบบอิ่มน้ำเท่าตัวนั้นตัวนั้นจะมีความอิ่มน้ำมากกว่าแล้วอีกอย่างนะเขาลดการสะสมแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วให้ผิวของเราไม่แห้งตึงอะกิมรู้สึกว่ามันเลิศนะเพราะด้วยปกติเนี่ยถ้าจะลดแบคทีเรียหรือว่าทำความสะอาดร่างกาย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อะทุกคนผิวแห้งแน่นอนนึกออกปะเพราะว่ามันมันมีความล้างแบบค่อนข้างแบบรุนแรงอะไรเงี้ยซึ่งกิฟใช้อันนี้แล้วกิฟแบบผิวไม่แห้งกิฟชอบมากตอบโจทย์สุดๆสองสูตรเนี้ยคือดีหลังจากอาบน้ำเสร็จเนาะก็จะมาใช้เป็นตัวนี้เลย ตัวนี้ยกให้เป็นสองปีซ้อนอะชอบมาก เป็น oil บำรุงผิวที่เป็น Johnson Bedtime นะคะ เป็น baby oil ที่มีกลิ่นแบบดอกลิลลี่อะทุกคน อือหือหอม จะเหมาะกับใช้ตอนกลางคืนมากๆ กิ๊ฟเนี่ยจะใช้ทุกคืนเลย เพราะว่ากิ๊ฟอยากนอนหลับสบายๆ กลิ่นหอมแบบอโรมาอโรมานิดนึง คือมีกลิ่นดอกมะลิแล้วก็ลิลลี่ด้วยนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกหลับสบายมากขึ้นแล้วก็ผ่อนคลายมากขึ้น พอตื่นเช้ามารู้สึกว่าผิวนุ่มมาก ผิวลื่นมาก บางคืนนะแบบ คือรู้สึกแบบดมตัวเองแล้วแบบกลิ่นหอมอะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ที่สุดจะให้ห้าปีซ้อนนะจริงๆความที่กิ๊ฟเลือกเขาเนี่ยคือหนึ่งเขามีความอ่อนโยนต่อผิว เพราะว่าเหมือนมีความเป็นผิวเด็กนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นผิวเด็กเนี่ยแน่นอนเราไม่แพ้แน่นอนแล้วไม่เกิดการอุดตันแน่นอน ซึ่งกิ๊ฟคิดแล้วถ้ากิ๊ฟมีลูกกิ๊ฟก็ใช้ตัวเนี้ยผิวจะได้แบบน่ารักดู baby กลิ่นหอมๆหลับสบายๆนะลูกเอ๋ยอะไรอย่างเงี้ยเลิศที่สุดสำหรับใครที่มีลูกน้อยนะคะ ก็สามารถนำไปใช้ได้ทำให้ลูกหลับสบายจะได้ไม่ร้องตอนคืน ครีมต่อไปที่เราจะบำรุงกันต่อนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลย เอาจริงๆตัวเนี้ยกิ๊ฟเพิ่งได้มาใหม่นะคะ แต่ว่ากิ๊ฟอะเคยใช้เป็นกระปุกของเขาแบบนี้แล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นของจอร์นสันเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็น Milk Rice Baby Cream นะจ๊ะ ทาได้ทั้ง face แล้วก็ body เลยนะคะมีความหอมแบบเด็กๆอะทุกคนเป็นเนื้อครีมแบบ ครีมแบบละมุนตุ้นอะเออแบบ กิฟชอบมากเลยอะเป็นกลิ่นที่มีความแบบเด็ก baby ตัวนี้เขาให้ความชุ่มชื่นล้ำลึกถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ ตอนเนี้ยเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว ทุกคนแนะนำตัวนี้ติดกระเป๋าไว้เลย เวลาไปเที่ยวก็เอาไปเที่ยวด้วยจะทาแบบช่วงเช้าก็ได้ หรือว่าช่วงเย็นช่วงกลางคืนก็ได้ moisture กันบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Aveeno Daily Moisturizing นะคะ ซึ่งกิฟรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยมีความชุ่มชื่นแบบระดับแบบสิบเต็มสิบเลย เหมือนแบบน้ำข้าวนิดๆอะมีกลิ่นแบบน้ำข้าวอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย คือแต่ว่ากลิ่นเขาไม่ได้แรงมากนะคะ ซึ่งกิฟรู้สึกว่าตัวเนี้ยเขาให้ความชุ่มชื่นค่อนข้างนานเหมือนกันเนาะ ตัวนี้เนี่ยจะมีพรีไบโอติกโอ๊ตธรรมชาตินะคะ ปกป้องผิวให้ดูชุ่มชื่น ทาได้ทุกวัน เก็บล็อกความชุ่มชื่นได้ยาวนานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ เหมาะกับคนที่ผิวแห้งมากๆ หรืออยู่ในอากาศหนาวมากๆ ทาเฉพาะจุดก็ได้ มีความแบบหนึบหนึบผิวนิดนึง ครีมบำรุงทุกตัว กิฟจะเน้นบำรุงกลางคืนซะส่วนใหญ่เนาะ กิฟจะไม่ค่อยมาเน้นแบบช่วงกลางวันเท่าไหร่ ถ้ากลางวันเนี่ยก็อาจจะทาเป็นเหมือนจอร์นสันปกติอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ต้องชุ่มชื้นมากแต่ขอให้มีความชุ่มชื้นหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ บำรุงตอนกลางคืนอีกตัวหนึ่งที่กิฟจะใช้นะคะ กิฟจะใช้เป็นวัสลีนกลูต้าตัวนี้นะคะ กิฟไปทะเลมา แล้วกิฟรู้สึกว่าผิวกิฟดำ กิฟก็เลยสั่งมานะคะ การใช้ของเขาเนี่ยคือการทาข้ามคืนเนี่ยเหมือนมาร์คหน้าสิบแผ่น เขามีไฮยาลูรอนที่ช่วยทำให้ผิวดู glow ฉ่ำเหมือนเติมน้ำให้ผิวนะ แล้วก็กลูต้าโกเนี่ยมีวิตามินซีสิบเท่าช่วยลดสาเหตุผิวหมองคล้ำนะคะ คือใครที่กลับมาจากแบบทะเลอย่างเงี้ย หรือว่าไปเที่ยวกลับมาเนี่ยแนะนำใช้ตัวนี้ตอนกลางคืนได้เลย คือเขาจะแบบซึมเข้าผิวไปเลย เขาไม่เหนียวเนอะหนะเลยนะ แต่กิฟตินิดนึง คือกลิ่นเขาอะ มีความแบบแอบฉุนนิดนึงอะมีความฉุนจมูกหน่อยๆอะทุกคนฉุนมึนหัว เนื้อครีมเขามีความแตกตัวเป็นน้ำอันนี้กิฟทาข้างนี้ให้ดู ซึมเข้าผิวไปเลยอะทุกคนคือเขาจะมีความแบบฉ่ำมากๆ กิ๊ฟใช้แล้วกิ๊ฟชอบมากเลยอะค่อนข้างซึมเร็วเหมือนกันนะ มีความ glow glow นิดนึงเพราะเขามีไฮยาด้วยนะคะ หลักๆกิ๊ฟจะมาทาที่หลังเพราะว่าหลังกิ๊ฟจะโดนแดดบ่อย แล้วก็กิ๊ฟก็จะเอามาทาบริเวณที่กิ๊ฟมีรอยแตกอะทุกคน ช่วงต้นขา ช่วงก้นบริเวณที่มีรอยแตกต่างๆ เพราะว่าเขาจะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวแล้วมีวิตามินซีด้วย แล้วก็มีไฮยาลูรอนด้วยนะคะ อาทิตย์หนึ่งจะทาสักประมาณ สองสาม วันที่จะใช้กลูต้านะคะ ถ้าวันไหนที่เราแบบไปออกแดดมาแล้วกลับมาตอนกลางคืนอย่างเงี้ย เออเราก็อาบน้ำแล้วเราก็ทาครีมวาสลีนตัวเนี้ยได้เลย ตัวหนึ่งนะคะที่เอามาทาตอนกลางคืนเนาะก็คือขอยกให้แบรนด์นี้เลยแบรนด์ Eve นะคะ ที่เขาโด่งดังมากใน TikTok นะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่ได้เป็นคนซื้อเองคือแฟนซื้อมา แล้วเราได้เผอิญมาใช้ทุกคนดูดิกวาดเกลี้ยงแล้วอะอันนี้คือหลักๆอะที่กิฟเอามาใช้อะกิฟเอามาใช้ตรงรอยแตกแล้วก็ตรงก้น เพราะว่ากิฟแบบมีรอยแตกเหมือนคนท้องเลยทุกคน กิฟมีมาตั้งแต่ตอนอายุแบบยี่สิบแล้วนะคะ เหมือนแบบก้นกิฟค่อนข้างใหญ่พอเอามาทา รู้สึกว่ารอยแตกที่เรามีคือมันจางลงเว้ย คือมันจางลงแล้วมันตื้นขึ้นเว้ย กลิ่นเขาหอมมาก กลิ่นเขาจะมีความแบบเป็นดอกไม้แบบกุหลาบคือแฟนกิฟบอกว่ากลิ่นหอมมากเลยชอบเหมือนทุ่งดอกไม้หอมๆแบบหอมไม่เตะจมูกหอมแบบไม่หวานมากด้วย มีความอมเปรี้ยวหน่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย ต่อไปก็คือจะเป็นช่วงเวลาของความกลางวันบ้างแล้วกัน ช่วงกลางวันที่เราจะใช้ ยกให้ตัวนี้เลยวัสลีน ตัวนี้ก็คือจะหมดแล้ว คือแบบเบาโหวงแล้วอะตัวนี้คือเป็นตัวที่เป็น ยู วี Extra Brightening นะคะ ที่จะใช้ตอนกลางวันนะคะ ซึ่งจะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความ glow มีความฉ่ำกิฟทาให้ดู นี่จะหมดละ กิฟจะชอบทามากเลยอะคือสำหรับวันไหนที่รู้สึกว่าอยากได้ผิว glow glow ฉ่ำๆสวยๆ ก็คือตัวนี้ก็คือเอาอยู่เหมือนกัน ประมาณนี้ คือกิฟรู้สึกว่าผิวอะจะดูเหมือนอิ่มน้ำขึ้นมาในระดับหนึ่งเหมือนกัน คือซึ่งกิฟอะชอบของวัสลีนหลายตัวมากๆ กิฟชอบกลิ่นนี้มาก เหมาะกับคนที่อยากจะโชว์ผิวเยอะๆ แบบว่าสมมุติว่าอะฉันจะไปคาเฟ่หรือว่าฉันจะไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนทาครีมกันแดดให้ทาตัวนี้ก่อน คือมันจะมีความ bright มันจะมีความออร่า มันจะมีความแบบเปล่งปลั่งให้กับผิวก่อนต่อไปนะคะ ตัวสุดท้ายของเราในวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงกันเนาะ ก็คือเป็นครีมของวัสลีนเหมือนกันค่ะ ซึ่งตัวนี้เพิ่งได้มายังแบบหนักอยู่เลย ตัวนี้นะคะจะเป็นวัสลีนตัวที่เป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ ซี บวกเลยนะคะ เหมือนเขาถอดแบบตัวเนี้ยมาอยู่ในตัวเนี้ย ซึ่งตัวเนี้ยพอทาไปอะจะมีความ glow มีความฉ่ำ ให้กับผิวด้วยแถมนะ ยังแบบมี เอส พี เอฟ ค่อนข้างสูงแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย อ่ะเดี๋ยวพี่พายดู เนี่ยทานิดเดียวก็คือแบบทุกคนเต็มแล้วอะตัวนี้คือผิว glow เห็นได้ชัดมาก มันดูแสงนิดนึง ทุกคนเห็นไหม คือเขาจะมีความแบบ glow ฉ่ำมากๆ เขามี ห้า คุณสมบัติด้วยกันเลยนะ ก็คือป้องกันรังสี ยู วี เอ ยู วี บี แล้วก็มลภาวะต่างๆที่แบบมาทำลายผิวเราต่างๆนะคะ ช่วยป้องกันแสงสีฟ้าให้เราด้วยนะคะ และอีกอย่างที่สำคัญเหมาะกับกิ๊ฟมากๆ คืออากาศเย็นและห้องแอร์เย็นๆอ่ะเขาจะช่วยล็อกความชุ่มชื่นปกป้องผิวแห้งกร้านให้เราด้วย ซึ่งกิ๊ฟรู้สึกว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์ทุกอย่างเลย ไม่ว่าเราจะออกไปโดนแดดอยู่ในห้องทำงานออฟฟิศต่างๆอะไรเงี้ย กิ๊ฟรู้สึกว่าตัวเนี้ยค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับทุกวัยเลยทุกคนเนี่ยดูดิ เห็นไหมเขาจะมีความแบบเนี่ยเขาจะมีความเงาเล่นแสงเห็นปะ เนี่ยเปรียบเทียบกับข้างนี้ดิ เห็นไหม แล้ว เอ พี เอฟ สูงขนาดนี้ไม่เหนียวเลย ไม่เหนอะไม่หนะเลย มีวาสลีนกี่ตัวแล้ว วาสลีนหลายตัวมาก เข้าได้นะคะ วาสลีน นี่ไม่ใช่สปอนนะทุกคนคือใช้เองจริงเพราะว่าชอบนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราใช้เขามาหลายปีมากๆ แล้วก็ณปัจจุบันอะก็คือนี่แหละที่อัปเดตก็คือเป็นเป็นพวกนี้ต่างๆละกันเนาะ ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับการบำรุงผิวกายของกิฟทั้งหมดในช่วงนี้นะคะ ที่เราเนี่ยบำรุงยังไงกินอะไรอะไรยังไงบ้างนะคะ ยังไงกิฟก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับวีด้ากลูต้าแม็กแล้วก็คอลลาเจน คิว เท็น ด้วยนะคะ ทุกคนที่ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงดูมีออร่า แล้วก็มีความมั่นใจมีความกระจ่างใสมากขึ้นนะคะกิฟจะขึ้นรายละเอียดไว้ตรงนี้เพิ่มเติมให้นะคะสำหรับซองไหนสามารถซื้อได้ที่ไหนราคาเท่าไหร่นะคะ ไปดูจบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย